รู้ไว้ไม่เมื่อย ยังไม่เสร็จเลยทำไปบ่นไปโอดโอยไปเรื่อยๆสงสัยจะแก่
ผมไม่แก่
อาชีพช่างแอร์ก็คือต้องมีการยืดแขนบ่อยๆก็เลยทำให้เกิดการอักเสบขึ้นก็มักจะตามมาด้วยอาการปวดเมื่อยไหล่
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับการไม่ปวดเมื่อยเป็นลาภอันประเสริฐนะครับอยู่กับผมดีเจอ๋องเขมรัตน์ในรายการรู้ไว้ไม่เมื่อยครับ เพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อนครับดังนั้นเครื่องปรับอากาศหรือที่เราเรียกกันว่าแอร์เนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆแทบจะเป็นปัจจัยที่หกเลยทีเดียวบ้านเกือบทุกหลังก็ต้องมีติดไว้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แอร์เรามีปัญหาแอร์ไม่เย็นแอร์ดังแอร์เหม็นเราก็ต้องเรียกใครมาซ่อมครับช่างแอร์นั่นเองทุกคนทราบไหมครับว่าอาชีพอย่างช่างแอร์ที่ดูเหมือนว่าไม่น่าจะมีอะไรยากเลยเนี่ยเขาก็ต้องยืดแขนซ่อมแอร์เป็นเวลานานแถมยังต้องยกแอร์ยกอุปกรณ์ต่างๆขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดมันก็ย่อมมีอาการปวดเมื่อยแขนกันบ้างล่ะแต่อาการปวดที่ว่านั้นเนี่ยจะมีแนวทางการรักษาอย่างไรเดี๋ยววันนี้หาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับจะได้รู้ไว้ไม่เมื่อยครับ นี่แหละครับพี่แอร์ตัวนี้แหละที่ผมบอกว่ามันเสียใช้มาตั้งนานนะไม่เห็นเคยเป็นอะไรเลยงงมากรอห้าปีก่อนค่อยมาเสียงงร้อนเหนื่อย พี่ ทำไรอ่ะ
อ๋อวอร์มแขนนะครับพอดีว่าวันนี้เนี่ยผมล้างแอร์มาห้าหลังแล้วเมื่อยแขนมากเลยครับ
อ๋อ อ่ะอ่ะงั้น วอร์มเสร็จก็ค่อยทำแล้วกัน
โอเค ขอเช็คก่อน ขั้นตอนที่หนึ่งหยิบไขควง
บอกใครอะครับ
อ๋อผมคุยกับตัวเองอะครับ โอเค ขั้นตอนที่สอง ไขน็อต
นี่ มันจะต้องพูดทุกครั้งเลยเหรอครับ
<laughs> พอดีว่าผมเรียนซ่อมแอร์มาจาก YouTube อะฮะ ผมต้องพูดทวนไปเดี๋ยวผมลืม
<laughs> เรียนออนไลน์ซะด้วยสงสัยดู YouTube ช่วงโควิดแง่ๆเลย
ตัวที่หนึ่งเสร็จแล้ว ต่อมาก็ตัวที่สอง
ฮัลโหลแก ยังไม่เสร็จเลยช้ามากเลยอ่ะเขาไขน็อตตัวที่หนึ่งตัวที่สองเสร็จแล้วนะเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะทำอะไรต่อ
เสร็จอีกแล้วตัวที่สอง ตัวที่สามกันต่อเลยดีกว่า
น่าจะยังอ่ะแกฉันว่าอีกห้าชั่วโมงน่าจะได้เนี่ยทำไปบ่นไปโอดโอยไปเรื่อยๆสงสัยจะแก่
ผมไม่แก่นะครับ
ไม่แก่แล้วทำไมร้องโอดโอยโอดโอยปวดนู่นปวดนี่อยู่นั่นล่ะครับ
คุณพี่ก็ลองดูท่าผมสิครับเป็นไงครับ
ก็เซ็กซี่ดี
เอ้ยรู้ดีซะด้วยผมอุตส่าห์ปั้นซิกแพคมา
แน่
ผมหมายถึงท่าซ่อมแอร์ผมเนี่ยผมต้องยืนท่านี้วันละ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเลยนะครับมันเมื่อยแขนมากเลยนะครับ ตัวที่สี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอุ้ยเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเสร็จแล้วของมุมนี้นะฮะ ยังเหลืออีกเจ็ดมุม
มุมละสี่ตัวเจ็ดมุม โห นี่แหละครับคุณผู้ชมครับอาการของคนปวดแขนโดยเฉพาะอาชีพที่เขาจะต้องยืดเหยียดแขนทิ้งไว้เป็นเวลานานเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอหน่อยดีกว่านะครับว่าสาเหตุและแนวทางการรักษาต้องทำไงกันบ้างไปครับ โอ้ยหลายคนเริ่มบ่นปวดแขนปวดไหล่เหมือนพี่ช่างแอร์ในตำนานคนนี้แล้วนะครับเอาล่ะตอนนี้ถึงเวลามารู้สาเหตุและวิธีการรักษาอาการปวดไหล่ปวดแขนกันแล้วและตอนนี้นะครับเราอยู่กับอาจารย์หมอแล้วนะครับอาจารย์แพทย์หญิงทรงสุดารุ่งใสวัฒนาภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่างแอร์ในตำนานครับคนนี้อยู่ตำนานมากเพราะปวดไหล่ปวดแขนมากเลยทำไมอาการปวดแขนเราชูแขนนานๆมันต่างจากเวลาเราออกกำลังกาย weight training ไงครับเพราะอย่างไรเราก็ต้องยืดแขนเหมือนกัน
อ่าคือต้องทำความเข้าใจก่อนว่าโครงสร้างกระดูกทั้งหลายเนี่ยค่ะคือเวลาอาชีพช่างแอร์ไอ้ช่างแอร์เนี่ยก็คือต้องมีการยืดแขนบ่อยๆยืดนอกจากยืดแขนนานๆแล้วเนี่ยต้องแบบมีการแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่าที่ต้องยืดแขนนานๆอย่างเงี้ยมันทำให้บางทีเนี่ยตัวข้อกระดูกเนี่ยค่ะมันไปเสียดสีกับตัวเส้นเอ็นเพราะว่าตัวกระดูกหัวไหล่เนี่ยค่ะมันจะประกอบไปด้วยกระดูกสะบักกระดูกต้นแขนแล้วก็กระดูกไหปลาร้า
ครับ ครับ อืม ครับ อือฮึ ครับ อืม
ซึ่งมันก็จะมีแง่งกระดูกอะไรพวกนี้ค่ะการที่จะทำให้กระดูกต้นแขนเนี่ยมันอยู่กับข้อหัวไหล่เนี่ยค่ะมันก็จะมีเส้นเอ็นมายึดเกาะอันนี้พอเวลาเรายกแขนมันจะมีมุมที่ทำให้ตัวเส้นเอ็นเนี่ยค่ะมันไปถูกบี้หรือว่าเสียดสีกับตัวแง่งกระดูก
ครับ อืม ครับ
มันก็ทำให้เกิดการอักเสบได้ในการที่ยกแขนในมุมแบบนี้เป็นเวลานานๆแหละมันก็เลยทำให้เกิดการอักเสบขึ้นก็มักจะตามมาด้วยอาการปวดเมื่อยไหล่ซึ่งบางบางคนเนี่ยพอปวดเมื่อยไหล่นานๆก็จะมีลามมาถึงแขนทำให้รู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าปวดทั้งแขนได้
ครับ อ่า ครับอ๋องได้ยินสองอย่างก็คือเส้นเอ็นกับเรื่องของกระดูกอาการปวดไหล่ปวดแขนนี่มันเกิดจากเส้นเอ็นหรือว่ากระดูกครับคุณหมอ
เออเป็นได้ทั้งหมดเลยค่ะ คือต้องบอกว่าเวลามาตรวจที่โรงพยาบาลคุณหมอก็จะมีการวินิจฉัยแยกโรคก่อนว่าต้นเหตุของอาการปวดแขนหรือปวดไหล่เนี่ยเป็นจากอะไรตำแหน่งอยู่ตรงไหน
ครับ
นะคะ คือที่เราจะเจอได้บ่อยๆ ก็คือจะมีเอ็นหัวไหล่อักเสบ หรืออาจจะมีฉีกขาดร่วมด้วยหรืออาจจะมีอาการปวดอักเสบของตัวกล้ามเนื้อรอบๆบริเวณหัวไหล่
ครับ ครับ
รวมถึงอาจจะเป็นโรคไหล่ติดที่เกิดจากข้อไหล่เอง
อืม
อ่าหรือว่าเริ่มพอใช้งานนานๆ มีการขยับหัวไหล่บ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้มีกระดูกต้นต้นแขนหรือกระดูกหัวไหล่เนี่ยเสื่อมได้ก็เป็นสาเหตุที่มาจากกระดูกได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าเป็นจากกล้ามเนื้อหรือว่าเป็นจากเส้นเอ็นหรือว่าเป็นจากกระดูกเนี่ยก็คือเป็นได้หมดเลยอ่าขึ้นอยู่กับว่าอ่ามันมีอาการตรงไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างตรงนี้ค่ะ
อืม อือฮึ ครับ แล้วถ้าเกิดเราไม่ยอมไปรักษาปล่อยไว้ให้มันเกิดอาการบาดเจ็บเรื่อยๆแบบนี้มันจะส่งผลร้ายหรืออันตรายยังไงบ้างครับ
ค่ะก็คือถ้าช่วงแรกๆเนี่ยมีอาการอักเสบโดยโดยทั่วไปเนี่ยค่ะก็คือถ้าพักมักจะดีขึ้นแต่ว่าในกรณีที่เราใช้งานบ่อยๆไม่ทันได้พักร่างกายยังไม่ทันได้ซ่อม
อืม
ก็ใช้งานอีกแล้วเนี่ยก็ทำให้การอักเสบเนี่ยเรื้อรังพออักเสบนานๆเข้าก็อาจจะทำให้เส้นเอ็นฉีกขาดซึ่งอันนี้ก็คือถือเป็นเรื่องใหญ่แหละเพราะว่าเส้นเอ็นฉีกขาดก็ต้องมาดูกันอีกว่าฉีกขาดลักษณะไหนจำเป็นต้องผ่าตัดหรือเปล่า
ครับ อือฮึ ครับ ก่อนที่เราจะออกกำลังกายหรือใช้กล้ามเนื้ออะไรที่มันหนักๆมากๆเนี่ยเราควรวอร์มร่างกายก่อนอันนี้จริงไหมครับคุณหมอ
อ่า จริงค่ะก็คือเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยได้เตรียมพร้อมก่อนมีการยืดเหยียดให้เพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นก่อนนะคะพอกล้ามเนื้อพร้อมและยืดหยุ่นแล้วเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยก็จะเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ ครับ พี่ช่างแอร์ถามเลยครับ แล้วอย่างผมต้องวอร์มร่างกายก่อนท่าไหนดีครับคุณหมอ
เมื่อกี้ที่บอกว่ากล้ามเนื้อหัวไหล่เนี่ยมันอยู่รอบๆตรงหัวไหล่เนี่ยค่ะ
หัวไหล่ ครับ
หลักๆมันก็จะมีกล้ามเนื้อสี่มัด
อืม
อ่าซึ่งกล้ามเนื้อพวกนี้ค่ะมันก็จะมีการทำหน้าที่ในการขยับหัวไหล่ในมุมที่แตกต่างกัน
ครับ
อ่าเบื้องต้นง่ายๆเลยก็คือเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อคร่าวๆก่อนก็คืออาจจะเป็นเหยียดแขนนี้ก็ได้อันนี้ก็คือใช่อันนี้ก็คือจะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อสะบักด้านหลัง
อ่าเหยียดก็ได้อย่างนี้ก็ได้ โอ้ยก็ก็ตึงก็ก็ยืดนะครับอืม
ใช่ หรืออาจจะเป็นวอร์มกล้ามเนื้อหัวไหล่
ครับ
กล้ามเนื้อหัวไหล่ทั้งสองข้างก็คือจะเป็นหมุนไหล่
อุ้ยชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนครับ
ไปด้านหน้า กับหมุนไปด้านหลังอันนี้ก็คือเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหัวไหล่ก่อนอ่า
ครับ อ่า
อันนี้ก็คืออาจจะต้องหาอุปกรณ์เสริมนิดนึงอาจจะเป็น
ครับ
อาจจะเป็นยางยืดก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราเป็นแนะนำเป็นยางยืดแล้วกันเนาะอ่าก็หาเป็นยางยืดหรือจริงๆถ้าเกิดไม่มียางยืดเนี่ยค่ะก็คือใช้เป็นผ้าที่มีความยืดหยุ่นตั้งแขนที่ข้อศอก
อืม อ่าแบบนี้ ครับ ครับ
นะคะแขนงอศอกงอเก้าสิบองศา กางออก
อ่า
อ่าก็ให้ให้รู้สึกเหมือนกับว่าเกร็งตรงสะบักกางออกค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ผ่อนเวลากางออกเนี่ยต้องให้ข้อศอกเนี่ยยังแนบลำตัวอยู่โดยที่ศอกเนี่ยไม่กางออก
ครับ ครับ ซึ่งอันนี้เราจะรู้สึกเกร็งตรงสะบักหลัง
ตรงสะบักหลังใช่เมื่อกี้มีท่ากางออกก็ต้องมีท่าหุบเข้า
อ่า ครับ อืม
อ่ะอย่างเช่นสมมติว่าอ่ะแขวนไว้กับอย่างนี้ใช่ป่ะอ่ะ
อ่าแขวนไว้กันตรงนี้ โอเค
หนีบหาถีบดึงเข้าหาตัวอันนี้ก็คือจะรู้สึกว่าเกร็งกล้ามเนื้อสะบักด้านในเหมือนกัน
อ่าโอเค โอเค
ถามว่าทำไมต้องออกกำลังกายท่าพวกนี้เพราะเป็นกล้ามเนื้อหลักที่เอออยู่ในรอบๆหัวไหล่
ครับ ครับ
อ่ะอีกท่าหนึ่งท่าสุดท้ายก็คือจะเป็นท่ากล้ามเนื้อรอบๆสะบักเหมือนกันนะคะก็คือเป็นยางยืดก็ได้หรืออันนี้จะใช้เป็นเวทก็ได้
ครับ
ถ้าเกิดบางคนไม่มีเวทก็อาจจะเป็นขวดน้ำถือขวดน้ำให้ กางอย่างนี้เนาะกางเก้าสิบองศาให้เข้ามาสามสิบองศา
ครับ
นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นมุมของกระดูกสะบักแล้ว
อืม
แล้วก็วางข้างลำตัวยกขึ้นตรงๆ
ครับ อ่า
เกร็งหัวไหล่ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ผ่อน
ครับ ก็คือถือของหนักก็ได้
ใช่ก็คือเป็นเวทก็ได้หรือถ้าเกิดเป็นยางยืดก็คือเหยียบเหยียบเหยียบยางยืดไว้เป็นจุดเกาะแล้วดึงขึ้นตรงๆอ่าเวลายกขึ้นนะคะก็คือให้แค่รู้ถึงแค่แขนขนานพื้น
หรือจะใช้ เหยียบเท้าไว้ โอเค อ่า แบบนี้ก็ได้ ครับ
เก้าสิบองศาไม่ต้องยกสูงขึ้นเพราะเมื่อกี้ที่บอกไปว่าถ้าที่ยกสูงมันทำให้เส้นเอ็นเนี่ยไปเสียดสีกับแง่งกระดูกได้ง่ายขึ้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถึงแค่เก้าสิบองศาก็พอเกร็งค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ผ่อน
ครับ ครับ
ทำเป็นเซตอาจจะสิบ สิบครั้งนับเป็นหนึ่งเซตก็ทำสามเซตเช้าเช้าเย็นอะไรอย่างงี้ก็ได้
ครับ ให้คุณหมอช่วยแนะนำวิธีการรักษา วิธีการฟื้นฟูรวมถึงเรื่องของเครื่องมือที่โรงพยาบาลนิดนึงดีกว่าครับ
ก็คือคุณหมอเขาต้องมีการตรวจร่างกายเพื่อวินิจฉัยก่อนว่าอาการเนี่ยเป็นจากแค่กล้ามเนื้อหรือว่าเป็นจากเส้นเอ็นอักเสบหรือมีเส้นเอ็นฉีกขาดร่วมด้วยนะคะเพราะว่าเครื่องมือแต่ละแต่ละอย่างหรือว่ามาตรฐานการรักษาแต่ละอย่างเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันไปตามแต่ละการวินิจฉัยโรคแต่โดยรวมเนี่ยก็คือจะใช้เครื่องมือกายภาพเพื่อลดการอักเสบของหรือมีลดอาการปวดบริเวณหัวไหล่ก่อนนะคะถ้าเกิดว่ามีอาการปวดไหล่เฉียบพลันเลยคุณหมอก็จะอาจจะแนะนำให้ทำกายภาพโดยการใช้เครื่องมือเลเซอร์เพื่อลดบวมลดอักเสบ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะคะรวมถึงถ้าเกิดว่าอาการปวดบวมของหัวไหล่ลดลงแล้วเนี่ยก็จะใช้เป็นเครื่องมือเพื่อช่วยในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อจะเป็นเครื่องมืออัลตราซาวด์ให้ความร้อนระดับลึก
ครับ
เครื่องมือ shock wave คือก็การเครื่องมือแต่ละอย่างเนี่ยก็คือมีความหลากหลายนะคะก็คือเพื่อที่จะ
ครับ
ให้กล้ามเนื้อหัวไหล่แข็งแรงขึ้นแล้วก็ลดการอักเสบหรือกรณีที่การทำการทำกายภาพบำบัดอย่างเดียวแล้วไม่ดีขึ้นร่วมกับการออกกำลังกายแล้วไม่ดีขึ้นนะคะก็อาจจะมีการฉีดยาเข้าข้อหัวไหล่หรือว่าตรงบริเวณเส้นเอ็นเพื่อลดการอักเสบและลดอาการปวดได้
อืม อืม ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คำวินิจฉัยของแพทย์
ใช่ค่ะ
หาคุณหมอดีที่สุด
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นทางออกที่ดีถ้าเกิดเราปวดจนไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
นะครับ เอาละครับ คุณผู้ชมครับ ได้คำตอบกันไปแล้วเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมีอาการก็รีบดูแลตัวเอง หรือถ้าเกิดอาการหนักขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอย่าปล่อยไว้นะครับ มาพบคุณหมอได้ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอครับ
ค่ะ